ขวาจะยิงพี่นะ
หน้าพี่มีสองตัวนะพี่แบงค์
ใช่ใช่ใช่ยิงดิยิงดิ3ตัวด้วยไม่ใช่2
ก่อแตกพี่แบงค์
ใช่ใช่เข้าเนื้อหลาย หลายนี่ล้ม
ระเบิดมาเนี่ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
พี่วางหลังยิง
เฮ้ยมาแล้วตีใหม่
เอ่อ ยิบลอต้ายิบลอต้าก่อแตก ตรงนี้ ก่อแตกตัวหนึ่งมากระลอ
ล้มบังรอล้ม
ตรงนั้นเราจะทุบบังกะลอ โอเคตายตีหนึ่ง ตรงนู้นตัวหนึ่งเห็นมั้ย
โอ้โหโอ้ยมี
น็อกน็อกน็อกวอล์กน็อก
พี่หนูปั๊ม อยากให้ เยอะ
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
พี่หนูปั๊มพี่หนูปั๊มพี่หนูปั๊ม
ชิบหายละชิบหายละ
กลับมากลับถอยหลังกลับมาเก็บของได้เลย
พี่สลับก็เอือ ไม่ทัน
ใครเล่นโวบอก
มีคน
โอเคค่ะ
แตก เรื่องมันอยู่ไหนวะ มันชาร์จอยู่ไหนวะ
ไหน ขวา
นี่
กับม่วง
ใครก่อม่วง
มัน ปื้มเพื่อนอยู่ข้างล่างปื้ม
นี่
โอเคหนูอันติ ไปละ
เฮ้ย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 
โดนกับม่วงกับฟ้า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองคนเลย
ตลบหลัง ไหน ไม่มีเลยพี่แบงค์
นี่ เข้าบ้านไปแล้ว ทำไมมันหนีวะ
ไม่รู้มัน
นอกบ้านแล้ว
ต้องไล่ดิอย่างเงี้ย
แตก ล้มหนึ่ง
ชาร์จไรเฟิลนอนดันได้
พี่ชิวนะ อ๋อมองไม่เห็นอ่ะ ตรงนี้คนหนึ่ง
ล้มหนึ่งก่อแตกหนึ่งแล้วปื้ม เอ้ยมีคนปะ
เออจริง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 
เสียงเท้าเสียงเท้าเสียงเท้า
Fences. Anyone passes through here?
ในบ้าน อ๋อข้างล่าง ตรงไหนอ่ะ
อยู่หลังพี่ว่าอยู่หลังหินเนี่ย
อันติ อยู่กับปื้ม อ้าว
ไปเลยเหรอ
ตัวเดียวเหรอ เสียงคิโต
ฮะ เออใช่ใช่ใช่
เสียงวี
เสียงโดน
นี่นะ มีสแกน
มาจากข้างหลังข้างหลังจริงจริงข้างหลังจริง เตีย
เดี๋ยว
87มีแวนเทจ แวนเทจแตก แวนเทจอยู่นี่นะ
หลังเข้าพี่
โอ้เชี่ย
เสียข้างบนจะน็อก เสียน็อกเสียน็อก กูตกใจหมด นั่นตีเสียอยู่ไหนวะ
55เข้าเนื้อเข้าเนื้อ55แวนเทจ อะมองไม่เห็น
30 seconds till ring closure. You're so close.
โน้จะปั๊มเกาะ sorry
เฮ้ยโห เอาหลังเข้า
ดันหลังเข้านะ นี่ไม่ดันหลังดัน
ล้มหนึ่ง
พี่แบงค์ โอ้ยอยากไปต่อกูเพื่อน ไม่กอโป พี่แบงค์
ต่อผม
นี่พี่แบงค์คอให้หนูเลย
โอ้ยติด เอ้ยเลือดโอเคมีคนนึง
พี่แบงค์จะล้มวงพี่ ตายตายตาย
เหมือนตรงนั้นก็มีปะ ถ้าจำไม่ผิด หรือที่เดียวกันไม่รู้
แป๊บนึง ตรงนี้โดนวงปะเนี่ย เดี๋ยวรอควันแป๊บ
ว้ายหมดแล้วสไนหมดแล้วอ่ะ
เล่นได้อยู่ใช่ไหม
And fencing.
มีเซลไหมน่ะ อ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงกลางขอบคุณครับ
โลป้า
โอ้
พี่พังถังแก๊สให้หน่อยเผื่อมันตก
พี่วางถังแก๊สไม่ได้
ขึ้นเหรอ โดนระเบิดหนู
Nearby. 45 seconds until it closes.
ขาวทุขึ้น ไม่เป็นไรวงอยู่เรา
Shush now. Fence in position. The circuit is complete.
เรามีอันติเรามีอันติเดี๋ยวรอวงนะอย่าเพิ่งขยับนะ ก็แตกหนึ่งบนหัว พี่มันตอบลงมายัง
ยัง
เดี๋ยวหนูจะอันตินะ
ดับแล้วดับแล้ว ล้มหนึ่ง
ขึ้นไปไม่ได้
พี่อยากเอาปืนมันอะ
แตกก็แตกเต็มเลยข้างบนก่อแตกเต็มเลยอะ แต่มันต้อง drop มาข้างล่างดิใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยไอ้
อุ้ยเข้าเนื้อเข้าเนื้อ มันไม่มีของเว้ยมันไม่มีของปั๊ม
มันไม่มีรองนี่หรอก
เออ
ตรงเนี้ยได้เปรียบ
มันปาระเบิดใส่เราไม่ได้ด้วยประเด็นนะ <laughs> เจอเครื่องยิงแตกหมดอะแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
มาลงแล้วลงหนึ่งลง สวยพี่วางถังแก๊สได้เยอะเลยข้างล่างอ่ะแต่มันต้อง drop ลงอีก
ปื้มขอแก๊สเยอะปื้ม
เข้าเลยเข้าเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
drop ลงสวย
ขอโทษครับเพิ่งหัดเล่น
สุดยอดครับ สุดยอดครับสุดยอดครับทำดีแล้วทำดีแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยมุมเราโคตรดีอ่ะ
สุดตีนน่ะบอกเลยเรามีทั้งแก๊สเรามีทั้งไอ้นี่ไง Pylon ไงมันปาระเบิดใส่เรายับเลยนะเว้ยแต่เมื่อกี้นี้ Pylon ยิงแตก
อ๋อ
โนหนึ่งไทยแลนด์เอ้ามันธรรมดาอยู่แล้ว
เอาว่ะ แผนการว่ะ
แผนการ
อุ้ย มีค้อนให้บังละ ค้อนให้บัง
คอนอะไรนะ
เอาหลบหลังศัตรู
เฮ้ย เอางั้นเลยเออ
If the fence gets crossed, we'll know.
มันขึ้นมาไม่ได้หรอกพี่ใช่ไหม แต่พี่ระวัง
นี่ทางนี้54เป็นในทางของเป็นในเรื่องของ หมอ แล้วเรทกูโคตรเอาไง เรทเอ็กรูทอันนี้เรทเอ็กรูท
พี่จะลงไปตีมาเหรอ เฮ้ยนี่เข้าเลือดอ่ะ
เข้าเลือดก็ตายอะดิ
อ๋อหนูโดน
พี่มองไม่เห็นอีก
จน EMP เหลือตรงพี่แบงค์
ปิวปะดิว
พี่แบงค์หนูดัน
อยู่ไหนจ๊ะในบ้านเหรอ
ในนี้ตัวเดียวตัวท้ายพี่
เซโค โอเซ
ก็แตกก็แตก
พี่เข้าหลัง
ก็แตกแล้ว
เซโค เฮ้ยทำไมมันอันนี้อ่ะทำไมมัน just ล้มอ่ะ
ล้มอะไรมันตายเลย
พี่เห็นมัน พี่เห็นมัน
มันตายเลย
พี่เห็นมัน
มันเป็น
มัน
ผี
เชื่อละพี่เห็นมันล้ม หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปพูดคุยกันสดๆได้ที่ twitch.tv/neartaros ครับแล้วเจอกันครับ